โอ้ยขอบคุณมากครับ
大
大家
家好，
好
我要做早饭。
早饭แปลว่าอะไรครับ
ข้าวเช้าครับ วันนี้น้องลักกี้จะทำอาหารเช้าให้คุณพ่อค่ะ
มันมีอะไรบ้างคะเด็กๆวันนี้เราเตรียมอะไรกันบ้างคะ
ขนมปัง
ปังไข่
ครับ
ขนมปังเรียกว่าอะไรเอ่ย
เมี่ยนเปา
เมี่ยงปลา
ถูกต้องเมียนเปาอันนี้คืออะไรคะลักกี้
ไข่
ไข่ไก่ก็คือ
จีตัน
对แล้วก็จะมี
ซอส
ซอส
ซอสนะคะนี่คือ酱油นะเราเริ่มกันเลยค่ะป่ะคะ
妈妈，黄油在这里。
好，谢谢你，这是黄油นะคะเป็นเนยเราก็จะมาปิ้งขนมปังกันนะคะ烤面包แล้วนะฟังมามานะ面包เดี๋ยวมาเอาเนยใส่เข้าไปในกระทะก่อนเลยนะเอาเยอะๆหรือเอานิดเดียวคะเลิฟๆลักกี้
เยอะๆ
เอาเยอะๆหน่อย
โอ้ย多多哦要多โอ้โห
เอากี่แผ่น
来两片เดี๋ยวให้เด็กๆปิ้งกันเองเลยนะ还有一个อ่ะลักกี้还有这个
ไม่ค่อยมี
一人一片面包烤面包เราจะปิ้งขนมปังลักกี้
อย่าละ
ระวังร้อนนะคะตรงนี้นะ好然后等一下等2分钟รอ2นาทีดีไหมคะ
妈妈，面包很香，
香不香
香，
<laughs> 吃不吃
吃。
啊我们来翻面翻面ลองพลิกด้านสิ翻面เลิฟๆปังหมังอ่ะว้าวอะไร翻面นี่โอเค
เดี๋ยว โอ้อันนี้
โอเคอันนี้漂亮再等一下等2分钟
2 นาทีมาก
已经烤完了นะคะก็เรียบร้อยแล้ว香不香啊然后呢我们来做鸡蛋吧เรามาทำไข่ไก่กันเลยนะคะปอกไข่มาว่านะเราตอกไข่ไว้ในนี้ก่อนเราค่อยใส่ลงไปในกระทะ
สองฟองเลยเหรอ ก็ไม่เตะ
ทีละคนทีละคนขอทีละลักกี้ได้ละเริ่มให้น้องก่อนอ่ะยัวโอเคอ่ะฟังเฉลี่好的
สวยไหม
สวยค่ะอ่ะเริ่มว้า
น้ำมัน
เละ
ไม่เละใช้ได้อยู่ลูกแต่ว่าหนูอะแบบสูงไปนิดนึงมันก็เลยกระเด็นนะคะ
เดี๋ยว
อ่ะค่อยๆทำ
เย้ ถ้วยเล็กอะกลัวหกเยอะทำไมวะ
打鸡蛋打鸡蛋ก็คือตีไข่ไก่นะคะ
มือเหนียวเลยมือเหนียว
มือเหนียวเลยใช่ไหมเด็กๆพร้อมที่จะทำหรือยังคะเดี๋ยวคราวนี้หม่าม่าหวงหยงลงไปในกระทะแล้วนะพร้อมแล้วนะ
อย่ามีขนาดนั้นดิ
เก๋มากๆหวงหยงเลอะๆมาเก๋มากๆหวงหยง刀子刀子หวงหยงนะคะใส่ไปเลย
ทำไม ขอทำหน่อย
ชอบเยอะๆใช่ไหมมาใส่ให้สองเลยโอเค เด็กๆถือเลยค่ะ
ถืออะไร
ถือตะหลิวเลยเดี๋ยวจะให้ผัดแล้วขึ้นมาวางไว้ตรงนี้เลยนะ
ใครมัน
มาไฟปานกลางก่อนไฟต่ำเดี๋ยวใส่เองเลยนะคะ
ทำไมมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววางไว้ตรงไหน
อ่ะเลิฟๆแล้ว
วางไว้ตรงไหนใส่เอง
นี่แหละอ่ะลักกี้ใส่ครึ่งหนึ่งแล้วให้พี่เลิฟใส่ครึ่งหนึ่งโอเค
ไม่ต้องใส่หมด
โอเคอ่ะเลิฟๆแล้ว现在来炒ผัดเลยค่ะใส่ซอสด้วยไหม อ่ะ拿那个ซอส过来放一点点就可以了一点点
นิดเดียวนะ
一二三再来一点再来一点二三好炒炒炒炒炒炒炒เลยค่ะเมนูชื่อว่าไข่อะไรนะคะ
ไข่สวรรค์
ไข่
อ๋อไข่สวรรค์ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยเรียกว่าอะไรอะภาษาจีนอร่อยเนี่ย
เออ很好吃
对
เข็ม แต่แบบนี้
好玩吗
หนาวอ่ะ
อันนี้น่าจะได้แล้วแหละโอ้เป็นก้อนกลมๆเลยดีมากเลยเดี๋ยวเราเอาก้อนกลมๆนี้มาช่วยแล้วได้ไหมคะลักกี้ช่วยเกินๆหน่อยแล้วปังหมาเอาใส่เข้าไปในช้อน
อุ้ยเมื่อกี้เล็บโดน
โอ้ยขอบคุณมากครับเย้สวยไหม
แล้ววางไว้ไหนอะ
สวยเนาะอ่ะวางไว้ที่กระทะได้เลยค่ะเอาขนมปังเปิดเลยค่ะเดี๋ยวเราไข่ใส่เข้าไปกันอ่ะลักกี้ใส่เลยค่ะ โอเคใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดขนมปังค่ะหลังจากนั้นหั่นนะคะค่อยๆหั่น มาม่าทำให้ดูอันหนึ่งก่อนเวลาลูกหั่นใช่ไหมคะกดลงไปอันหนึ่งก่อนให้มันเหมือนแบบมีรอยหั่นก่อนอันหนึ่งใช่ไหมคะเราค่อยๆค่อยๆออกไปอ่ะเริ่มหั่นต่อได้เลยค่ะได้แล้วใช่ไหมอ่ะคราวนี้เราก็จะเห็นไส้ออกมาเป็นแบบนี้ว้าวน่ากินไหมคะเราหั่นอีกรอบหนึ่งก็ได้มันจะได้ชิ้นเล็กๆเด็กๆจะได้กินได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะหั่นตรงนี้ออกก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวหนูหั่นต่ออีกครึ่งหนึ่งได้เลยค่ะ
ต้องหั่นอีกทีหนึ่ง เราจะหั่นเอง คนละอัน
ทึบ现在我们挤一点番茄酱，番茄酱ก็คือซอสมะเขือเทศค่ะ
พอละ เยอะเลยนะ ไม่รู้เราบีบไปเลย
这个已经完成了这个鸡蛋三明治นะคะ三明治แปลว่าแซนด์วิชส่วน鸡蛋ก็คือไข่ไก่นั่นเองตอนนี้ป๊าป๊ายังไม่ลงมางั้นเราชิมกันก่อนไหมแอบชิมอ่ะเร็วๆ来吃一口吃这个然后告诉妈妈味道怎么样รสชาติเป็นยังไงบ้าง鸡蛋三明治ฝีมือตัวเองเลยนะ
เอฟทีม อุ้ย ได้อยู่
ได้อยู่เหรอ好吃对吧ลัคกี้吃一口吗
ไม่ค่ะ
为什么อ่ะอ้ำคำหนึ่งสิ
很好吃เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสามารถไปทำให้คุณพ่อคุณแม่กินได้นะคะ
เมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับ
แซนด์วิชไข่สวรรค์ค่ะ พี่ๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
<laughs> ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของ PoppyYang ค่ะ ใจเจียน
บ๊ายบาย ไปไหน
เออไป